เป้เข้าใจจิตใจของคนที่มีปัญหาเรื่องการจับประเด็นนะคะเพราะเป้เคยมีปัญหาเรื่องนี้มาก่อนรับข้อมูลมาไม่ว่าจะเป็นการอ่านฟังบรรยายฟังพอดแคสต์เออหรือว่าฟังคนอื่นพูดรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเข้าใจอะไรยากทำไมฉันเรียบเรียงข้อมูลในคลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสาเหตุและวิธีการแก้ไขว่าเอ้ยเราจะจับประเด็นข้อมูลยังไงให้มันง่ายขึ้น อ่ะก็อย่างที่บอกนะคะว่าในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการจับประเด็นข้อมูลนะคะก็เรื่องนี้เนาะมาจาก Fanpage นะคะสอบถามเข้ามานะว่าเฮ้ยเขามีความเข้าใจข้อมูลที่ติดขัดเฮ้ยเขามีปัญหาเกี่ยวกับการจับใจความจากการอ่านจับประเด็นจากการบรรยายปัญหาการเรียบเรียงความคิดการทำความเข้าใจเนื้อหาเนี่ยมันติดขัดไปหมดเลยแล้วมันก็ไม่รวดเร็วอะค่ะมันช้าเนาะไม่สามารถสื่อสารหรืออธิบายข้อมูลออกไปให้คนอื่นเข้าใจได้ทำอย่างไรดีนะคะจะเห็นได้ว่า wording นะคะที่คุณเตยนะคะให้มาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบเป็นปัญหาเรื่องการทำความเข้าใจข้อมูลแทบทั้งนั้นเลยคนเราอะค่ะมันจะมีวิธีการรับข้อมูลเนาะทั้งจากการฟังและการอ่านมีปัญหาตั้งแต่ต้นทางเลยค่ะตั้งแต่การทำความเข้าใจข้อมูลทั้งจากการฟังและการอ่านเนาะพอจับประเด็นข้อมูลไม่ได้ทีนี้มันก็มีปัญหาต่อเนื่องมานะคะจากเรื่องการจัดระเบียบความคิดคิดการเรียบเรียงความคิดด้วยนะคะก็มาเป็นก้อนที่สองแล้วจากนั้นนะคะอพอเรียบเรียงไม่ได้ทำความเข้าใจเนื้อหาก็ไม่ได้นะคะมันก็จะมีปัญหาต่อเนื่องไปที่การสื่อสารค่ะสื่อสารก็ไม่ได้เอ่อซึ่งมันไม่เข้าใจอ่ะแต่ไปสื่อสารยังไงให้มันเข้าใจถูกต้องไหมนะคะที่แยกมาให้เป็นสามก้อนเนาะก็คือด้านการจับประเด็นด้านการเรียบเรียงแล้วก็ด้านการสื่อสารนะคะทั้งสามอย่างเนาะมันมีชุดการแก้ไขปัญหาที่แตกต่างกันนะคะนะคะเดี๋ยวจะค่อยๆพูดไปนะคะอยากให้ดูตรงนี้ค่ะ การรับรู้ข้อมูลของคนเราเนาะถ้าเกิดว่าเราไม่มีข้อมูลพื้นความรู้ไม่มีพื้นข้อมูลมาก่อนการทำความเข้าใจของเราอะค่ะมันก็จะเป็นเหมือนภาพนี้เนาะก็คืออยู่ๆเหมือนมีไอ้น้ำดับเพลิงอะค่ะจ่อมาที่หน้าอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าน้ำมันเยอะไปหมดอะมันมันจะต่างจากการที่แบบเฮ้ยเราฉีดสเปรย์น้ำแร่น้ำเข้ามาแบบเป็นละอองฉันก็จะลืมตาได้พอที่จะแบบอืมนะพอทำความเข้าใจข้อมูลได้แต่ว่าถ้าเป็นข้อมูลที่เราไม่รู้มาก่อนนะคะเหมือนโดนน้ำสาดใส่หน้าอย่างเงี้ยเยอะๆนะคะแน่นอนว่ามันคือความงงนะคะมันคือการไม่เข้าใจข้อมูลนะคะทีนี้ที่บอกอย่างนี้คืออะไรที่บอกก็คือ data หรือว่าเวลาที่เรารับข้อมูลนะคะลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะภาพมันอาจจะไม่ค่อยต่อเนื่องกันนิดนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนให้ให้ดูใหม่นะ หัวเรามันจะเป็นแบบนี้อันนี้คือสมองของเราเนาะทุกคนทีนี้ค่ะการรับข้อมูลของเราเนาะมันจะเป็นเหมือนกรวยค่ะอะไรก็แล้วแต่ต่อให้ข้อมูลมันเข้ามาเยอะแค่ไหนก็แล้วแต่แต่มันจะมีความแบบความช้าในการลินข้อมูลนะทุกคนเหมือนแก้วน้ำอะค่ะเวลาที่ไม่ที่ข้อมูลมันเข้ามาใหม่อะมันจะค่อยๆลินต่อให้เยอะแค่ไหนถ้าจับประเด็นไม่ได้อะไรมันก็จะแบบเข้ามาเป็น keyword ทีละนิดทีละนิดเข้ามาทีละนิดนะคะเพราะฉะนั้นไอ้ข้อมูลอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นข้อมูลที่ใหม่มากหรือก้อนใหญ่มาก information เยอะมากอย่างเงี้ยค่ะเราจะต้องแยกย่อยหรือแยกองค์ประกอบของข้อมูลนั้นก่อนว่ามันคืออะไรเนาะมันก็เหมือนกับการที่เรามีข้อมูลเป็นโรตีสายไหมอย่างเงี้ยค่ะก้อนหนึ่งเนาะถุงหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะก่อนที่เราจะเอาไปกินอ่ะเราก็ต้องแกะออกมาใช่ป่ะใส่แป้งแล้วก็เอาไอ้สายไหมเนี่ยมาใส่ทีละคำทีละคำมันก็เหมือนกับการ แบ่งก้อนข้อมูลออกมาให้มันเล็กลงนะคะแล้วก็ค่อยๆใส่ในกรวยกรองอันนี้ค่ะให้มันค่อยๆเข้าไปในสมองอันนี้เราจะทำความเข้าใจได้แต่มีหลายคนที่เข้าใจผิดว่าเวลารับข้อมูลอ่ะจะต้องรับเข้ามาเยอะๆเลยทีเดียวนะแล้วก็จะเอาทั้งก้อนฉันจะจำทั้งก้อนนี้ให้ได้มันก็เลยทำให้เกิดความงงและความมีปัญหาความไม่เข้าใจนะคะดังนั้นเวลาที่เราจะรับข้อมูลนะคะเราเราจะต้องใช้สายตาสแกนองค์ประกอบก่อนว่าข้อมูลแต่ละอันอ่ะมันคือองค์ประกอบอะไรเหมือนเวลาที่เราเอ็กซเรย์อะค่ะเราก็ต้องรู้ก่อนว่าส่วนนี้พอเอ็กซเรย์ไปแล้วมันคือม้ามไอ้ส่วนนี้เอ็กซเรย์ไปแล้วมันคือหัวใจเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยไอ้ข้อมูลนี้มันคืออะไรแล้วมันมีความสำคัญยังไงเราจะได้จัดระเบียบข้อมูลถูกนะคะที่พูดอย่างนี้คืออะไรที่พูดอย่างนี้ก็คือเป้อยากจะให้เราอะค่ะสแกนข้อมูลว่าเฮ้ยไอ้สิ่งที่เราย่อยออกมานะอ่าเป้จะใช้ความ ห้า ดับเบิลยู นะคะในการแบบจัดระเบียบข้อมูลนะคะข้อมูลจะเยอะแค่ไหนก็แล้วแต่แต่ตาสายตาของเราหรือสมองเราอะค่ะต้องสแกนให้ได้ว่าหลักๆมันคือ ห้า ดับเบิลยู นี่แหละนะที่เราจะแยกนะ who what where when why นะคะอย่างแรกคือ who ค่ะเขาพูดถึงใครเราต้องตอบให้ได้ก่อนนะว่าชุดข้อมูลเนี้ยเขาพูดถึงใครหรือว่าเขาบอกใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วไอ้ใครคนนั้นอะมันทำอะไรวะเนาะเราจะต้องบอกให้ได้นะคะเมื่อเราจับข้อมูลเนี้ยว่า ไอ ที นะไปทำอย่างนี้ต่ออ่า เอช อาร์ นะไปทำอย่างนี้ต่ออย่างเงี้ยค่ะเราจะรู้เราเราจะบอกเราได้นะคะพอต่อมาว่าเฮ้ยทำไมฉันต้องรู้เรื่องนี้มาหลายๆคนนะคะเวลารับข้อมูลเข้ามาใหม่นะคะจะชอบจำว่าจะชอบท่องจำอะว่าเฮ้ยอันนี้อะไรอันนี้คืออะไรใครต้องทำอะไรใครต้องทำอะไรส่วนใหญ่จะจำแต่ก้อนแรกนะทีนี้ค่ะถ้าเราท่องจำข้อมูลนะคะหรือรับรู้ข้อมูลด้วยกับ what อะเราจะมีความรู้สึกว่ามันต้องจำแล้วมันจะหนักสมองมากค่ะทุกคนเพราะว่าธรรมชาติเนาะการรับรู้ข้อมูลของมนุษย์นะคะถ้าเราโอ้ยเจ้าตัวตัวเนี้ยนะคะผ่าหัวออกมาเปิดกระโหลกมาตรงนี้เนาะนะลบจืดนะผ่ากระโหลกมานะคะมันจะมีสมองนะอยู่สามชั้นอ่านะคะชั้นแรกที่อยู่ข้างนอกสุดนะคะมันจะรับข้อมูลป๊าดแอปเปิล ปากกาแบตจะหมดนะคะมันจะรับข้อมูล what ค่ะเหมือนลูกชิ้นนะคะที่วางเป็นก้อนเนาะหรือว่าลูกชิ้นที่มันอยู่ในถุงอะเนาะมันจะแบบมันมันก็จะก้อนใครก้อนมันอะทีนี้เราก็ต้องใช้เสียพลังงานในการจำมากเลยค่ะทุกคนมันจะเป็นข้อมูลมันจะไม่เรียงกันชั้นกลางค่ะมันจะจำด้วย how ค่ะทุกคนอืมใครทำอะไรอย่างไรล่ะนะอ่ะทีเนี้ยค่ะพอทำอะไรอย่างไรแล้วมันจะเริ่มผูกเรื่องได้แหละนิดนึงเนาะพอมันผูกเรื่องได้อะค่ะมันก็เหมือนแบบลูกชิ้นจะมาอยู่ในถุงแล้วลูกชิ้นมันจะมาอยู่ใกล้ๆกันแหละมันก็จะพอปะติดปะต่อเรื่องได้แหละว่าเฮ้ยทำยังไงล่ะนะหลังจากที่รู้ what และ what เสร็จแล้วไปทำอะไรนะคะมันก็จะเป็นพวกกระบวนการอะไรทั้งหลายเนาะนะ how นะคะทำอย่างไรนะทีนี้ค่ะการจำนะหรือว่าการทำความเข้าใจข้อมูลได้ดีที่สุดเชื่อมโยงข้อมูลที่ดีที่สุดนะคะเราจะต้องหา why ค่ะว่าทำไปทำไมอันนี้มันคืออะไรเนาะเราจะหาเราจะหาต้นตอของข้อมูลได้นะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นการจำด้วย why พอเราจำด้วย why อ่ะเราจะปะติดปะต่อเรื่องได้ว่าเนื่องจากแบบนี้นะคะก้อน A นะมันทำมันเป็นแบบนี้มันเลยทำให้เกิดปัญหา B นะพอปัญหา B มันเราก็เลยจะต้องแก้ไขปัญหาด้วยวิธี C ซึ่ง C มันมันจะก่อให้เกิดผลลัพธ์แบบ D อย่างเงี้ยค่ะมันจะปะติดปะต่อข้อมูลเรื่อยๆนะคะทีนี้มันก็คือการจับประเด็นนี่แหละว่าเฮ้ยพอเราจับประเด็นนะคะมันคือการเรียงร้อยข้อมูล who what where when why แล้วสามารถเอาไปเล่าต่อคนที่ไม่สามารถเรียบเรียงประเด็นได้คือคนที่ไม่สามารถเรียบเรียง who what where when why ได้พอเรียบเรียงไม่ได้ก็ไปสื่อสารต่อไม่ได้เท่านั้นเองขั้นตอนของการจับประเด็นเราก็นำไปถ่ายทอดต่อนะคะถ้าเกิดว่าเราเรียงเป็น process ได้หนึ่ง สอง สาม สี่อย่างเงี้ยหนึ่ง สอง สาม สี่เราก็จะสามารถไปสื่อสารได้นะคะทีนี้เราก็ต้องดูว่าเฮ้ยตรงนี้เรามีปัญหาตรงไหนบ้างนะคะอย่างคุณเตยเนี่ยมีปัญหาว่าเฮ้ยจับประเด็นไม่ได้เลยคุณอาจจะต้องให้ความสำคัญกับ who what when where when why ก่อนว่าเฮ้ยเวลาเจอข้อมูลฉันจะสแกนข้อมูลแบบนี้แล้วนะมันฉันตอบคำถามให้ได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะ พอเรารู้แล้วว่าใครทำอะไรบ้างเราค่อยเอาข้อมูลมานั่งเรียงค่ะอาจจะเรียงเป็น bullet point ก็ได้นะคะหรือว่าเรียงเป็น pattern อะไรก็ได้ซึ่งถ้าในในระดับคนที่มีปัญหาในเรื่องของการจับประเด็นเป้จะไม่ค่อยแบบยัด pattern อะไรมากเนาะก็คือรู้ก่อนว่ามันต้องรู้อะไรแบบมันมันต้องสแกนอะไรแล้วพอไปสแกนให้คล่องก่อนแล้วค่อยเอา template หรือว่าพวก pattern อะไรต่างๆนะคะไปจับว่าเฮ้ยคุณจะเขียนอะไรไม่งั้นนะกูจะท่วมท้นตั้งแต่ตอนที่แบบจับประเด็นก็ไม่ได้แล้วต้องสแกนหา who what where when why อีกนะตอบคำถามได้แล้วต้องมานั่งเขียนไดอะแกรมข้อมูลอีกแล้วพอจะเรียงข้อมูลโอ๊ยต้องใช้ template อะไรอีกมันจะรู้สึกเยอะไปหมดนะคะเพราะฉะนั้นคุณเตยเนาะถ้าเกิดว่ามีปัญหาในเรื่องแค่ตั้งแต่การจับประเด็นนะคะให้ใช้ who what where when why ก่อนนะคะแล้วจากนั้นไอ้เรื่องต่างๆเนาะเอาเอาไปใช้จนคล่องก่อนนะคะพอคล่องเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของสื่อสารอีกทีหนึ่งนะคะซึ่งเดี๋ยวไปดูในคลิปถัดไปก็ได้เทคนิคการจัดระเบียบความคิดและการจับประเด็นนะคะในส่วนของก้อนที่หนึ่งตรงนี้นะคะมันอาจจะดูยุ่งๆหน่อยนะทุกคนแหมคำถามนี้มาเราก็จะอัดคลิปเลยนะเอาแบบง่ายๆแบบนี้ไปก่อนละกันนะคะอ่ะทีนี้เทคนิคการจับประเด็นมีปัญหาตั้งแต่การอ่านเอาเริ่มต้นที่การอ่านก่อนเนาะเนาะถ้าเราจับประเด็นไม่ได้นะคะอย่างแรกในการเปิดหนังสืออ่านสักเล่มนึงนะคะเราควรเริ่มต้นตั้งแต่บทนำนะคะว่าเอ้ยเออเราควรจะรู้ก่อนนะคือก่อนที่จะไปอ่านทั้งเล่มอะเราควรจะต้องรู้ตรงบทนำก่อนว่าเอ่อผู้เขียนเนี่ยมีวัตถุประสงค์อะไรเพราะเขาว่าจะรวมตรงนั้นนะคะรวมทุกอย่างไว้ไว้หมดเลยเหมือน intro why ให้เราก่อนเนาะก็คือ intro why ก้อนนี้ค่ะไอ้ก้อนที่อยู่ตรงกลางตรงเนี้ยนะ สมองตัวตรงกลางตรงนี้ค่ะให้เราว่าเฮ้ยทำไมอ่ะทำไมเราต้องอ่านตรงนี้นะคะเพราะว่าเราจะตัดสินใจซื้อหนังสือหรือว่าอ่านรายรายงานอะไรอย่างเงี้ยมันจะมาอยู่ที่บทเนี้ยค่ะบทนำมันจะแบบเหมือน intro ให้ก่อนหรือบทคัดย่ออย่างเงี้ยนะคะมันจะเป็น overview ให้เราให้เรารู้เหตุผลว่าทำไมเราต้องอ่านซึ่งมันจะช่วยนะคะเป็น navigator ในการนำทางให้เราในระดับหนึ่งนะอันนั้นนะคะพอไปอ่านบทนำเสร็จเรียบร้อยอุ้ยทำความเข้าใจจาก สมองส่วนในสุดปึ้งปึ้งปึ้งอ่า ว่า why เรียนรู้ไปทำไมนะหรืออ่านไปทำไมเสร็จแล้วนะคะเราจะได้เข้าใจ บริบทของเขาจากนั้นไปอ่านที่สารบัญนะคะ ถ้าเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องการจับประเด็นนะซึ่งถ้าถามว่าเป้เคยมีปัญหาการจับประเด็นไหมนะคะมีปัญหาเรื่องการทำความเข้าใจมากกว่าค่อนข้างที่จะเหมือนเอ่อเข้าใจยากเป็นคนที่เข้าใจอะไรยากนะคะเพราะฉะนั้นเวลาอ่านหนังสืออ่ะจะมีปากกาจะมีปากกาไฮไลท์นะคะจะมีปากกาน้ำเงินวงกลมตลอดว่าเฮ้ยตรงนี้คืออะไรตรงนี้คืออะไรจะแบบเน้นจุดสำคัญแล้วก็จะเป็นคนที่อ่านช้านะคะเพราะฉะนั้นก็จะแบบโอ้มีเครื่องมือเยอะมากนะคะอ่ะต่อมาค่ะอ่านสารบัญค่ะซึ่งนี่ค่ะทุกคนเวลาเราเปิดหน้าสารบัญเราจะรู้ว่าเฮ้ยข้อมูลนี้มันมีกี่บทนะคะซึ่งแต่ละบทอ่ะบางหนังสือบางเล่มมันก็จะเรียบเรียงแบบต่อกันต้องอ่านตั้งแต่บทหนึ่งไปบทสุดท้ายบางเล่มมันก็จะเนื้อหาแบบอ่านบทไหนก่อนก็ได้เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราควรจะอ่านแบบไหนถูกต้องไหมคะทีนี้เวลาที่เราดูสารบัญนะคะ เป้จะทำแบบนี้เนี่ยค่ะตัวที่คั่นเนาะไว้เสมอเกือบทุกเล่มนะคะถ้าเอ่อทุกถ้าเล่มไหนได้เปิดซื้อมาเราได้อ่านอย่างเงี้ยนะคะมาเปิดอ่านก็จะเขียนไว้อย่างเงี้ยนะเพื่อให้เรารู้ว่า overview ภาพรวมของหนังสือมันคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งไอ้ส่วนนี้มันมีมันมีมันมีประโยชน์มากเลยนะเพราะว่ามันช่วยในการจัดระเบียบข้อมูลให้เราว่าเฮ้ยข้อมูลตรงนี้ที่เราจะรับต่อไปอ่ะมันอยู่ใน grouping นี้นะข้อมูลที่เราจะอ่านต่อมันเอาไปทำแบบนี้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งโดยส่วนใหญ่อ่ะไอตัวชื่อบทอ่ะเขาก็จะบอกวัตถุประสงค์หรือบอกเอ่อ ผลลัพธ์จากการแก้ไขปัญหาหรืออาการอะไรอย่างเงี้ยของเขามาอยู่แล้วนะคะซึ่งไอตัวสารบัญเนี่ยช่วยจัดระเบียบความคิดได้ดีมากๆเลยนะคะในอดีตเป้มีปัญหาโดยตรงนะคะซึ่งปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่นะแต่ก็คือแบบได้รับการแก้ไขและรู้ว่าควรจะทำยังไงนะก็คือคนคิดช้าเป็นคนเรียบเรียงข้อมูลช้าเพราะฉะนั้นเรา เวลาเรียนเรื่องอะไรใหม่ๆก็จะไม่สามารถเรียนได้ถ้าเกิดว่าเข้าไปนั่งฟังเฉยๆแบบ blank ๆเลยอะแล้วก็แบบอาจารย์พูดอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกมีอารมณ์ร่วมแต่ว่าเราจะรู้สึกว่าจะเชื่อมโยงข้อมูลไม่ได้ว่าเขาพูดถึงอะไรบทไหนอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็จะดู agenda เขาเรียกว่าอะไรนะ course syllabus ในการเรียนเสมอนะคะแล้วก็จะมา ดูว่าเฮ้ยเขาพูดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะในการจัดระบบข้อมูลนะคะเพราะฉะนั้น ถ้ามีปัญหาในเรื่องการจับประเด็นและการเรียบเรียงข้อมูลนะคะก็เวลาอ่านหนังสือไม่ต้องไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะแต่คือหมายถึงว่า เวลาเราเขียนสารบัญอะดูสารบัญอ่านสารบัญอะเราจะรู้ว่าเฮ้ยเนี่ยค่ะแต่แต่ละบทเอ้ยเนื้อหามันประมาณนี้นะมันหนาเท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะเหมือนกะปริมาณกะเวลาการอ่านได้รู้ภาพรวมข้อมูลอะไรประมาณนี้นะคะหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยโหถ้าทำอย่างนี้ควรจะอ่านบทนำควรจะอ่านสารบัญเสร็จมันค่อนข้างที่จะเสียเวลาจะบอกว่าใช่ค่ะเสียเวลาแต่ว่า มันจะแลกกับการที่เราเข้าใจข้อมูลได้แบบอย่างถ่องแท้อย่างลึกซึ้งนะคะแต่คือถ้าคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการจับประเด็นนะคะหรือว่าไม่ได้มีปัญหาในการเรียบเรียงข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไม่จำเป็นต้องแบบเฮ้ยมาเสียเวลาทำพวกนี้ถ้าเกิดว่าปกติคุณอ่านเนื้อหาเลยแล้วคุณเข้าใจนะอันนี้ต้องบอกนะคะเป็นการแก้ปัญหาเนาะอ่ะอันที่สามนะคะพอคุณอ่านทำความเข้าใจข้อมูลพวกนี้แล้วนะคะเป้เข้าใจจิตใจของคนที่มีปัญหาเรื่องการจับประเด็นนะคะเพราะเป้เคยมีปัญหาเรื่องนี้มาก่อนนะคะเป้ก็จะใช้วิธีนะคะแบบนี้นะคะถ้าใครเคยอ่านหนังสือ sketchnote ตัวสรุปเป็นภาพอย่างสร้างสรรค์เดี๋ยวขอป้ายยานิดนึงจะลงวิธีการใช้นะคะจับประเด็นข้อมูลนะคะไว้หกขั้นตอนเนาะก็คือย่อยแยกเรียงดึงนึกเขียนเป็นเป็นโปรโตคอลที่เป้ใช้ในการอ่านข้อมูลที่แบบไม่เคยรู้มาก่อนแล้วเราต้องเขียนเรียบเรียงข้อมูลแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเป้จะใช้ pattern นี้ตลอดนะคะแต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องราวที่แบบเฮ้ยเรารู้มาแล้วเราต้องการอ่านเสริมอ่าสมมติว่าเป็นเรื่องเอ่อเรื่องสรุปอย่างเงี้ยนะคะเป้อยากจะดูว่าเฮ้ยของญี่ปุ่นเขามีวิธีการสรุปยังไงแตกต่างจากเรามากน้อยแค่ไหนไปเรียนรู้วิชาจากเขาเพิ่มเงี้ยเฮ้ยไอ้ข้อมูลพวกนี้เป้พอจะรู้มาอยู่แล้วเป้ก็จะอ่านผ่านๆแล้วก็จะอ๋อเป็นอย่างนี้นะแล้วก็จะดึงข้อมูลมาใช้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่มีปัญหาเนี่ยเป้อยากให้เริ่มที่จุดตรงนี้นะก็คือมาที่ก้อนแรกก่อนค่ะย่อย เอ้ยแยก <laughs> มาถึงก็ผิดเลยย่อยนะไอ้แยกนะคะแยกในที่นี้หมายความว่าหน้าหนังสือมันจะเรียงเป็นบรรทัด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 แบบเนี้ยเนาะคือแบบยาวๆเลยใช่ป่ะซึ่งแบบถ้าเราอ่านยาวๆอย่างเงี้ยบางคนถ้ามีปัญหาเรื่องการจับประเด็นอาจจะรู้สึกว่าโหข้อมูลมันเยอะมันหมดไปหมดอะมันเหมือนน้ำดับเพลิงอะค่ะกระบอกดับเพลิงที่มันฉีดมาที่หน้าเพราะฉะนั้นข้อมูลมันประดังประเด็นเข้ามาอย่างเงี้ยคนคนหัวช้าคนที่แบบมีปัญหาด้านการจับประเด็นอ่ะเขามีปัญหาเรื่องการย่อยข้อมูลนะคะเพราะฉะนั้นเป้ก็จะการเนี่ยนะคะหรือดินสอก็ได้นะคะในการแยกข้อมูลถ้าเกิดว่ามันมีเว้นวรรคนึงเป้จะใช้อันเนี้ยค่ะแยกประเด็นเราจะได้เห็นชัดๆเนาะว่าตรงเนี้ยมันแยกออกจากกันข้อมูลเนี้ยมันมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันเนาะหรือขึ้นประโยคใหม่หรือขึ้นเรื่องเล่าใหม่อะไรอย่างเงี้ยเป้จะใช้อันเนี้ยค่ะในการแยกข้อมูลว่าแยกยังไงเนาะต้องบอกอย่างนี้ค่ะเอ่อเวลาที่เราจับข้อมูลใช่ป่ะเป้จะมีสมการเนาะก็คือเวลาที่เราหาเราจะหาว่า who กับ what อย่างแรกเลยใครทำอะไรนะคะอะพอประโยคนึงใครทำอะไรจอก็จะปิด full stop ไปเอาประโยคนึงไอไอตัวเนี้ยค่ะไอตัวขั้นหนึ่งอ่ะเราจะใช้แค่หนึ่ง who และหนึ่ง what เข้าใจปะหรือว่า subject บวก verb อันนี้ก็ได้ค่ะก็คือมีประธานและกริยาอย่างละหนึ่งเนาะหรือว่าถ้ามันมีและอย่างเงี้ยค่ะเราก็เอาเอาและไปก็ได้อะก็ verb หนึ่ง verb สองอย่างเงี้ยเนาะก็คือจบหนึ่งประโยคอันนี้คือหนึ่งขั้นนะคะเราก็จะอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เอาสักหน้านึงหรือว่าสักแบบบทความนึงหน้าครึ่งสองหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามาสรุปทีนึงนะคะอย่าแบบโอ้โหบทนึงสรุปรอบนึงมันจะ ข้อมูลมันจะ overwhelm เกินไปเนาะแล้วมันจะเป็นปัญหากับเรานะคะอ่ะต่อพอเราจับ who what ได้แล้วนะคะว่าเอ้ยแยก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 อย่างเงี้ยเรา เราเราเราจะรู้ว่าเฮ้ย scope ข้อมูลประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นนะให้เราวงนะคะให้เราวง verb นะคะวงกลม verb เนาะเอาเอาปากกาแท่งเดิมเนี่ยนะคะวงกลม verb วงกลมวงกลมอ่ะเราจะรู้แล้วว่ามันมี action อะไรบ้าง action อะไรบ้างโอเคไหมนะคะมันอาจจะช้านิดนึงเนาะแต่ว่าเวลาที่เราบอกโหไม่ใช่ว่าอ่านไปแล้วโอ้ต้องวงอีกแล้วเสียเวลาจังนะคะเวลาอ่านไปเฮ้ยเรารู้เนี่ยอันนี้คือ verb สำคัญปุ๊บเราวงเลยเราก็มาย่อยข้อมูลค่ะ ย่อยข้อมูลว่าเฮ้ยข้อมูลเนี้ยมันมันเกี่ยวกับอะไรเนาะนะคะย่อยข้อมูลตัดตัดตัดมานะย่อยข้อมูลนะคะจากนั้นค่ะเราก็ดึงไอ้พวกนี้ค่ะลองดึงว่าเฮ้ย verb มันคืออะไรซึ่งเราดึงไปแล้วถูกไหมเนี่ยเห็นนะเราดึง verb มาแล้วนะคะดึงนะคะพอเรารู้ว่าเฮ้ย verb มันคืออะไรทีเนี้ยค่ะเป้จะเอาพวก verb ที่เราเขียนเนี้ยแต่ละอันนะคะมาเขียนเป็น bullet point นะว่าเฮ้ยอันเนี้ยใครทำอะไรเนี่ยใครทำอะไร เนี่ยใครทำอะไรเนี่ยใครทำอะไรเป็น bullet point เรื่อยๆเรียงเรียงมานะคะหรือว่าใช้หนึ่ง สอง สาม สี่ก็ได้นะคะเรียงลงมา bullet point ใครทำอะไรทีนี้เราจะเห็นประเด็นชัดขึ้นถ้าไปลิงก์กับการเขียนนะคะมันก็เหมือนกับการเขียนคือว่าเฮ้ยเวลาที่เราจะเขียนบรรยายยาวๆอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเกิดว่ามันจะขึ้น verb ใหม่ให้เราเคาะบรรทัดลงมาเคาะ enter ลงมามาอยู่อีกบรรทัดหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะช่วยจับประเด็นตัดประเด็นจากบรรทัดที่ยาวๆให้มันกระชับขึ้นก็จะดูแบบเป็น bullet point ดูแบบไม่ยาวจนเกินไปนะคะอ่ะเรียงเนาะก็เรียงเป็นข้อๆทีนี้นึกค่ะอ่าตรงเนี้ยจริงๆอ่ะจะตัดจบที่ตรงนี้ก็ได้นะคะ process นี้ก็คือมันก็คือการจับประเด็นข้อมูลแล้วแหละนะก็คือแยกย่อยดึงเรียงเออขอโทษขอโทษอยู่ตรงนี้แยกย่อยดึงเรียงนะคะมันก็จะเขียนข้อมูลเป็นแบบข้อๆแบบนี้จริงๆมันเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าคุณคุณไม่ได้ต้องการ visual ขนาดนั้นคุณแบบไม่ต้องต้องการแบบเอ้ยการอ่านที่แบบเข้าใจง่ายแบบด้วย visual นะคะมันก็จะจบแค่นี้แต่ถ้าคุณต้องการใช้ visual เข้ามาช่วยนะคะดึงเรียงนึกนะคะนึกมันก็คือการนึกภาพอะค่ะนึกภาพประกอบว่าไอ้ข้อมูลเนี้ยมันจะใช้ภาพอะไรเข้ามาช่วยดีอย่างเช่นนะคะการสร้างธุรกิจอ่าหรือสองการตั้งเป้าหมายอ่ามันก็จะแบบเริ่มมีสัญลักษณ์เข้ามาละนะคะเวลาที่เรามาเปิดอ่านนะคะเราจะมาสะดุดกับสัญลักษณ์ก่อนว่าเฮ้ยถ้าเราสมองอ่ะมันจะหาว่าเฮ้ยเราจะหาเป้าหมายของอันนี้มันคืออะไรอ่ะเราก็ดึงมาตรงนี้เลยค่ะอ๋อนี่ไงเห็นรูปภูเขากระทงนะเออหรือว่าอ๋อเห็นรูปไอเดียนะอ่าการสร้างสรรค์อ่าถ้าเป็นรูปนวัตกรรมล่ะอ่าอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเป็นเหมือนการสร้างคลังศัพท์ภาพมันก็จะเป็นเหมือนจุดจุดที่สายตาค่ะมันจะมาโฟกัสถ้าเกิดว่าเรากลับมาเปิดหนังสือเล่มนี้อ่านอีกครั้งหนึ่งโอเคไหมนะคะมันก็จะเห็นข้อมูลได้ง่ายขึ้นเนาะทีนี้เอ่อพอเรานึกภาพอะค่ะว่าข้อมูลนี้มันจะเกี่ยวกับอะไรตอนที่เป้เขียนไปเป้ก็จะมารวมใน process นี้เอ่อเวลาที่สอนนะคะแยกกระบวนการอย่างเงี้ยมันอาจจะดูเยอะนะโอ้โหย่อยแยกดึงเรียงนึกเขียนโอ้โหช้ามากแน่ๆเลยแต่ว่าเวลาที่เราใช้ไปเรื่อยๆมันจะเป็นอัตโนมัตินะคะก็คือเวลาที่เราอ่านอย่างเงี้ยปากกาก็เขียนไปด้วยนะเอ่อจบประโยคปุ๊บขีดจบประโยคปุ๊บขีดอ๋ออันนี้ verb วงกลมอ่ะพอเราเสร็จแล้วเอ้ยเรานึกภาพนะพอ จบบทหรือว่าจบสองหน้าอ่ะเราจะต้องต้องการมาสังคายนาความคิดเราก็จะมาเขียนเรียงเป็นข้อๆเรียงเป็นข้อๆนะคะจริงๆมันมีหนังสือเล่มนึงที่แบบโหเป้อ่านแบบเอาใจความมากนะคะเอ่อหนังสือ Power of Output เนาะก็คือแบบเขียนปุ๊บเรียงเขียนปุ๊บเรียงเป็นเป็นภาพเป็นคำพูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะช่วยให้เราจับประเด็นแบบข้อมูลได้ดียิ่งขึ้นนะคะอ่ะทีนี้เวลาที่เราอ่านข้อมูลนะคะจบมาแล้วนะอาจจะเป็นแบบหลายๆหน้ามาอย่างเงี้ยนะคะจริงๆที่บอกให้ดึงเรียงเนี่ยนะคะก็คือเรียงข้อมูลเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่แต่ว่าเวลาที่แบบเราจับประเด็นข้อมูลจริงๆอ่ะทุกคนมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ สมมุติไปอ่านเรื่องเอ่อการจับประเด็นอันนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน เวลาที่เราเขียนนะคะเราจะแบบไม่ได้เขียนแบบ อธิบายพวกนี้เป็นบรรทัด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 ถูกปะแต่ว่าเวลาที่เราเขียนจริงๆอะค่ะเราจะเรียงแบบเชื่อมโยงข้อมูลแบบ concept mapping ก็คืออ่ะทุกคนเวลาที่แบบเฮ้ยเราจะทำความเข้าใจข้อมูลนะเราจะบรรจุนะ ห้า ดับเบิลยู ไว้บนหัวอ่ะเราก็จะเริ่มแบบอ๋อถ้าแบบเราเขียนว่าหนึ่งบรรจุ ห้า ดับเบิลยู ในหัว เนื่องจากอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแบบโอ้โหแบบเป็นบรรทัดยาวไปเลยถูกป่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ภาพ visual เข้ามาอ่ะเราจะเริ่มแบบเอ้ยบรรจุ ห้า ดับเบิลยู ไว้บนหัวเราก็จะใช้แบบอืมเราก็ไม่ต้องเขียนประโยคยาวๆพวกนี้แหละถูกป่ะเราก็จะเขียนว่าการจับประเด็นไอ้ ห้า ดับเบิลยู เนี่ยอ่ะเราอาจจะสมองนะมีสามชั้นอ่านะคะอ่าตรงนี้จะเป็น why อ่าอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีการเชื่อมโยงความคิดที่มันมีความเป็น mapping มากขึ้น นะคะถ้ามีอะไรติชมได้เลยนะคะเป้จะได้ปรับปรุงเนาะ why อันนี้จะเป็น how นะคะอันนี้สมองชั้นนี้นะคะเวลาที่เราจดนะคะอย่าจดเหมือนในหนังสือนะคะให้เราจดด้วยคำพูดและความเข้าใจของตัวเองมันจะเข้าใจได้ง่ายกว่ามันจะกระชับกว่าที่เราอ่านในหนังสืออยู่แล้วถ้าจำจำไว้ในใจเสมอนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าจะสรุปแล้วให้ wording ทุกอย่างมันเหมือนในหนังสือเราไม่ต้องสรุปเพราะเราไปเปิดหนังสืออ่านก็ได้โอเคนะนะคะอันนี้ก็จะเป็น who กับ what ประมาณนี้นะคะเราก็จะอธิบายประมาณนี้เวลาที่เราเริ่มต้นจะทำความเข้าใจเชื่อมโยงข้อมูลอะไรเราต้องให้มัน deep ไปถึงระดับ why เพราะเวลาเรา why เรารู้ว่าเราต้องทำอะไรเนาะพอเรารู้ว่าเฮ้ยทำไมเราต้องทำพอเรารู้ว่าทำไมเราต้องทำเราจะรู้ว่าทำอะไรพอเรารู้ว่าทำอะไรเราจะรู้ว่าต้องทำอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะพออย่างไรเสร็จแล้วเราก็จะไปที่ when ต่อนะ when จะกำหนดเสร็จเมื่อไหร่นะอ่ามันก็จะแบบเนี่ยค่ะไปที่ไปที่ชั้นนอกต่อ when where ตามมาอันนี้มันก็จะเป็นเหมือนเหมือนตัวขยายและ when กับ where ไปต่อได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือการเชื่อมโยงความคิดอ่ะหรือว่าอันนี้อ่าองค์ประกอบอันนี้มาจากอันนี้อย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างมันจะแบบมันจะมีความเป็นแผนภูมิขึ้นมา มันจะมีความเป็น concept ขึ้นมาว่า เฮ้ย ใครอ่ะ เราพูดถึงใคร เฮ้ย เราพูดถึงคนคนนี้ที่เขาจับประเด็นไม่ได้ อันนี้ก็เหมือนกัน เห็นปะว่ามันเป็น เป็น เป็น who ที่มันเป็นภาพตรงกลางประมาณนี้นะคะ ทีนี้ข้อมูลเพิ่มเติมเนาะ เครื่องมือเพิ่มเติมเวลาที่แบบ เฮ้ย เราไปอ่านจับประเด็น จริงๆ แค่ปากกาแท่งเดียวก็ได้ละ ทีนี้มันก็จะมีอุปกรณ์เพิ่มอีกอันหนึ่งค่ะ ก็คือปากกาไฮไลท์ อันนี้แล้วแต่คนนะ แต่คืออย่างเป้เนี่ย ถ้าปากกาไฮไลท์ หลายๆคนบอกว่าโหไฮไลท์ทั้งหน้าเลยค่ะ สรุปแล้วมันก็ยังไฮไลท์ทั้งหน้านะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็นจากการที่แบบ ต้องเท้าความยังไงก่อนเอ่อสำหรับคนที่มีปัญหาการขีดไฮไลท์แล้วขีดทั้งหน้าทุกอย่างสำคัญหมดนะคะให้เราเปลี่ยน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 เราจะไม่ ขีดไฮไลท์สิ่งที่สำคัญแต่เราให้ตั้งโจทย์ใหม่ว่าเราจะขีดไฮไลท์สิ่งที่เราจะเอาไปใช้เข้าใจไหมอย่างเช่นเวลาเราอ่านหนังสือเล่มนึงใจความทั้งหน้าเลยค่ะแต่มันจะมีตรงนี้ค่ะที่แบบเฮ้ยเราจริงๆอ่ะมันสำคัญหมดแล้วหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ค่อนข้างดีที่เขาอ่ะจับทุกอย่างมาเป็นข้อๆจับทุกอย่างมาเป็น bullet point ให้แล้วทีเนี้ยมันอะไรมันก็สำคัญหมดนะคะหนังสือเล่มนี้เพราะมันมันเป็น key แก่นล้วนๆแต่ทีเนี้ยอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันสำคัญเยอะเกินไปสำคัญหลายจุดนะแสดงว่ามันไม่มีอะไรสำคัญเข้าใจไหมนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนวิธีกลยุทธ์ในการขีดนะคะด้วยการขีดเฉพาะจุดที่เราจะต้องเอาไปใช้เท่านั้นอย่างเช่นอันนี้ค่ะ ห้าสิ่งที่เจ้าของควรรู้นะเอ่อเจ้าของกิจการควรรู้ควรจ้าง outsource มาทำงานอย่างเงี้ยค่ะเป้รู้สึกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยเป้น่าจะได้ใช้ประโยชน์จริงๆเป้ก็จะขีดเฉพาะตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นไฮไลท์จุดที่ที่คิดว่าสำคัญทุกอย่างมันสำคัญหมดให้เปลี่ยนมาเป็นสิ่งที่เรานำไปใช้ได้ก่อนอ่าก่อนด้วยนะเพราะบางทีอะค่ะอ่านหนังสือทั้งเล่มโอ้ยเราต้องการเอาไปปรับใช้ทั้งเล่มเลยแต่ว่ามันจะเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นอะไรที่เราจะไปปรับใช้ได้ก่อนเดือนนี้ในสองเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะขีดไว้ก่อนหนังสือแต่ละเล่มอะค่ะเราอ่านด้วยช่วงเวลาที่ต่างกันอ่านหนังสือเล่มเดียวกันรอบแรกรอบสองรอบสามนะคะเราจะเห็นมุมมองที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเอาไฮไลท์ที่แบบเราใช้ก่อนนะคะประมาณนั้นนะไฮไลท์สิ่งที่สำคัญปากกาแท่งอีกแท่งนึง
อ่ะสำหรับปากกาอีกแท่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นปากกาหัวลึกๆลูกลื่นหัวแหลมทั่วไปนี่แหละค่ะ เราก็จะเอาไปไว้เขียนทับเขียนแบ่ง what แบ่ง who อะไรอย่างเงี้ยเนาะที่เป้ได้พูดไปตอนแรกนะคะ รวมถึงว่าเอาไว้วงกลม verb ด้วยเวลาที่แบบเฮ้ยเรารู้สึกว่าเราจับประเด็นไม่ได้จริงๆ หรือว่าจับประเด็นยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าใช้สูตร subject บวก verb หรือ who บวก what นั่นแหละ
สมองคนเราเนาะเหมือนกรวยนะคะอันนี้คือสมองของเราเนาะข้อมูลเข้ามาเยอะมากแค่ไหนก็แล้วแต่นะคะแต่ว่ามันรับได้ทีละนิดนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องแยกนะคะไอ้ก้อนที่แบบมันจะเข้ามาเนี่ยถ้ามันเข้ามาทีละนิดแบบลูกชิ้นที่แบบไม่ประติดประต่อเข้ามาทีละลูกอย่างเงี้ยค่ะแล้วลูกชิ้นแต่ละลูกเราไม่รู้ว่าส่งเข้าไปมันคือลูกชิ้นสาหร่ายลูกชิ้นหมูหรือว่าลูกชิ้นอะไรที่แบบมันกระจัดกระจายไปหมดถึงมันจะรับเข้ามาทีละน้อยมันก็เชื่อมโยงข้อมูลไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องมี mapping นะคะในการที่แบบเอ้ยจะเอาลูกชิ้นเนี้ยในการแบบจัดกลุ่มให้ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ถุงลูกชิ้นนะคะห้าถุงจะบอกจะบอกว่าสอนแต่ละครั้งนี่ไม่ได้มีความเหมือนกันเลยนะลองไป map กันดูนะว่าจะใช้ภาพแบบเปรียบเทียบแบบไหนนะคะ Who what เนี่ยเขาจะอยู่ในถุงเดียวกันมันจะเป็นลูกชิ้นหมู why where when how ห้า ดับเบิลยู สอง H how how much how to เฮ้ยเวลาที่เราแพ็คข้อมูลพวกนี้ละแล้วเวลาจะเข้าสมองอะค่ะมันจะมีความเป็นก้อนๆมันจะมีความแบบเรารู้ว่า identify ว่าไอ้แต่ละถุงมันคืออะไรในการเข้ามามันจะทำให้เราอะค่ะจัดเรียงข้อมูลได้ง่ายขึ้นถ้าเป็นประเด็นจากการฟังเนาะมันก็อาจจะต้องใช้สมาธิเพิ่มขึ้นนิดนึงค่ะแต่ว่ามันก็จะใช้อีถุงลูกชิ้นเดียวกันนี่แหละเราจะใช้ปากกานะคะในการเขียนนะอย่างเป็นเป้เนี่ยเป้ก็จะมีสัญลักษณ์มีใช้ visual นะคะในการช่วยจดนะคะก็คือจะใช้สัญลักษณ์พวกนี้แหละก็คือ who what นะคะเวลาพูดถึงใครพูดถึงคนอ่ะอาจจะพูดถึงหมอน้ำอ่ะอย่างเงี้ยค่ะก็จะตั้งรูปคนอย่างเงี้ยไว้ก่อนเนาะทำอะไรก็จะจดเป็น bullet bullet point ลงมาหรือว่าถ้ามันมีความเอ่อ when เนาะหรือมีความเป็นแบบ how เอ้ยไม่ใช่มีความเป็นมีความ how เพิ่มเข้ามาเนาะว่าทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะเป้ก็จะใช้ process เนาะก็จะใช้ลูกศรนะเชื่อมว่าเฮ้ยนี่เขาทำอะไรหนึ่งอ่ะจากนั้นมันทำให้เกิดอ่ะอย่างนี้ก็จะมีความ when ขึ้นมา when เนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนแล้วไงต่อแล้วไงต่อมันจะพูดถึงขบวนการค่ะทุกคนอ่ะถ้าเกิดว่ามันมีเอ้ยไม่ใช่ when how เนาะมันจะมีความเป็นกระบวนการเข้ามาเนาะแต่ถ้ามันมี why ค่ะ why มันก็จะบอกถึงเหตุผลเนาะมันก็จะเป็นแบบส่วนใหญ่ why นี่ก็จะไม่ค่อยได้เขียนเป็นภาพเท่าไหร่ก็จะเขียนเป็นก้อน why อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ปัญหาหนึ่ง สอง สาม เนี่ยค่ะก็จะเรียงเป็น bullet point ลงมานะคะอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราตีความไม่ได้เราต้องกระชับข้อมูลด้วยการเขียน bullet point นะคะอ่ะพอจากนั้นนะคะ where เป้จะใช้ตัว นี้แทนเนาะใช้สัญลักษณ์นะคะเวลาเขียนเป้ก็จะไม่ได้เขียนว่า where อย่างงี้เนาะก็จะเขียนว่าเฮ้ยไป ถ่ายทำนะคอนเทนต์หรือว่าไปทำอะไรที่ไหนอ่ะก็อาจจะเป็นสยามอย่างเงี้ยค่ะอ่า at อ่าทีนี้ when when มาอีกแล้วนะคะ when ก็จะใช้เครื่องหมาย at แทนว่าเฮ้ยเนี่ยไปวันที่สิบหกเดือนสองนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะมีสัญลักษณ์ในการเขียนเพราะว่าจะไม่ได้เขียนแบบโอ้ยเรียงเป็น wording ยาวๆนะก็จะใช้ตัวสัญลักษณ์นะคะซึ่งสัญลักษณ์เราก็ไปหาทั่วไปได้เป็นข้อๆเนาะอ่ะแล้วก็เป็นภาพนะคะอันนี้ก็ช่วยได้เชื่อมโยงข้อมูลด้วยลูกศรนะคะ ตอนแรกจากการอ่านอ่ะมันต้องแยกย่อยดึงเรียงใช่ป่ะแต่ทีเนี้ยถ้าเป็นจากการฟังอะค่ะเราจะเรียงนึกเขียนเลยเนาะเราจะแบบไม่ได้มีแยกย่อยดึงแหละประมาณนั้นนะคะก็ลองไปใช้ดูจบหรือยังเนี่ย <laughs> เวลาที่เราจะสื่อสารก็เหมือนที่เป้เขียนอย่างนี้เลยค่ะเวลาที่เราเขียนเป็นภาพออกมาอย่างเงี้ยแล้วแล้วเราจับ concept ได้ว่าเฮ้ยเขาพูดถึงใคร who what where when why มี process อะไรยังไงเวลาที่เรามันอยู่ที่การเรียบเรียงใน process ที่สองเวลาที่เราไปนึกไปพูดต่ออย่างเงี้ยค่ะการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพนะคะเราจะต้องชี้มือไปด้วยว่าเฮ้ยเนี่ยเราพูดถึงก้อนนี้นะต่อไปเราพูดถึงก้อนนี้นะอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่เราเราไปพูดเราก็จะจิ้มจิ้มจิ้มแล้วก็บอกเฮ้ยเราก็จะเช็คความเข้าใจว่าเข้าใจไหมเข้าใจไหมเป็นระยะอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้การสื่อสารเข้าใจดีขึ้นนะคะโอเคก็ลองไปปรับใช้ดูเนาะก็มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะคะอย่างที่บอกฝากชอบไม่ชอบฝากกดไลค์ไว้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะปรับปรุงทีหลังนะโอเคก็ประมาณนี้ค่ะก็เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะคะ